เสียงตบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจของพี่ของน้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเออบุญหลายสายเงาบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีลูกเต่าจะได้มาห่วมกันห่วมงานเมื่อนี้ผมมาพี่นั่นน้อยดาวเหนือเมื่อนี้ควงคู่มากับสาวหมอลำสุนิสาเสียงเลไลมือสิบนิ้วของผมขอกราบลงแถบตักมิดหมอแค้นแฟนหมอลำเบิดสุขุสุคนผู้ที่เกียรติมานั่งฟังหลองฟังลำเสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องเสียสละเวลานอนอันมีค่ามาฟังหลองฟังลำเมื่อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าบุญหลายจังได้พ่อนาบุญน้ำผ้าจังได้เบาต่อบุญหลายจังได้พ่อบุญหน่อยกับบ่เห็นแสดงว่าเมื่อนี้เฮาบุญหลายสายเงาหมอลำสุนิสาเออจังได้มาพบปอใส่หูใส่ตาของพี่ของน้องเบิดสุขุสุคนมาเมื่อนี้บ่มีหยังที่สิมาตอบแทนพระคุณบ่มีหยังสิมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากเสียงลำนอกจากเสียงแค้นเมื่อนี้ในรูปแบบหมอลำก่อนประยุกต์ยกแรกแหกหมันขออนุญาตไปออกย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอหลองหมอลำสะก้อนพี่น้อง อันแมนมวยก็ยกที่หนึ่งเริ่มได้ โอละนอ เอาละนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วหานี่ว่ากุกุสันทุโกนาคัมโนกัสสโปโคตมุแล้วว่าเสียเรียเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุหรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดใดมา ให้เริ่มแม่มาปกมาคุ้มแม่มาคุ้มมาบัง แต่มากัง มา เลื่อมใน คืน นี้ โอละนอ นอ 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 นอคุณ เอ๋ย เอาละฮานี่จังมาสาธุเรือกะขอโน้มน้อมถวายบาทบังคมขอให้สมใจหนึ่งผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วสาธุเรือขอพระอินทร์ลูกฟ้าลิงเลี่ยมพ่อลุงสาธุเรือขอให้คุณหนูเจ้าครูว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลี่ยมกังละตัวข้าผู้ลำนำทางข้าผู้ได้ทำยาพาดสาธุเรือข้าก็รักปาดจะผู้เร่งเลี่ยมพอระมองละสะบองของข้าจะแววไว้ไรเรียนเมื่อนั้นละเมื่อนาทีแม่นผู้ใดเร็วเรียนเร็วสาธุเรือลำอยู่วัดก็อย่าให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็อย่าให้เป็นบาปละให้มาโฮมขับปัญญาไว้ใส่สองละสะเดโคนให้สมองผู้กับปัญญากายเสียมเหลี่ยมไปได้ยินแม่นลำขับนั้นลำหนักเอวสาธุดื้อขอให้เย็นนอมนอตาปองเท่าสู่เสียบังขอละความเกียรติมันคุณพระธรรมกลางเหลี่ยมมาเทียมอยู่กายนี้เป็นทางไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าได้ผู้เดินป่าบักตุงกิยาได้ไม่ข้าวผู้แนวอะไรจังอย่างเจียงดื้อเวียจังใดกันผู้ใดเร็วบอลถอยทางหัวเขียนกันยันนอปะต่อยต่ำขึ้นคนให้ดื้อเมียมาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำลวงละสมองของขากะไปผ่านมาเลียนคนเดือเมียคนในเรียนดงแต่ผู้คงกวงกะบ่ปานนับแต่นะผู้ขาได้แข้งทางใดนับแต่ด้านผู้ขันแข้งทางใดบ่นั้นดื้อมีเกินหมอนั้นเลี้ยงกันลำลองลำลองละพระคุณโนเจ้าพระคุณโนเจ้าผู้เทียมกายยาในห่างขอให้มาเลี้ยมกังโตขาผู้ลำ เอาอันนี้ละกะจังสันลาวอันนี้กะจังสันลาวมือนี้เป็นวันกะมาหุ่นคุณพอคุณมาสว่างแน่นเต็มกวางกว่าสนามคุณไหลมาจังน้ำจังน้ำหงโหสมบุญด้วยคุณของผมผู้ที่ลำวันนี้หมอดำดีจะมาแล้วพวกคนแซวแน่นนางรอคอยฟังเก่ามือคอยย่องใส่บุญว่าจังผมแม่นได้แล้วเต่าแกกะดีใจแม่นไผ่ไผ่ดีกะเย็นดีโยกโหลดไปหาถึงสิได้เห็นว่าคนโกพวกลำสำมวนสมควรเดือพี่น้องมาแล้วจื้อเอาฟังคักคักเดือบวกเจ้ามืออื่นเสียนใดสี่เดือพ่อเสียใหญ่มาหลังผู้ที่ฟังลำน้อยไผ่ได้ฟังลำคอยสิบปีกับพ่อเปิดบุญเดือแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นคอยเทละยามผู้มาฟังอยู่นี่ใครเนี่ยบุญหลายผมนั้นเดือละมาขินเสียงได้ผู้บ่เห็นว่าคุณบ่ได้ยินคำเบาอีจักน้อยไก่ตัวหมูเจ้ากลับคืนเมื่อเปียละผู้โยเฮียนกาให้พอเห็นหน้าสู่คนไปเรียนโนได้มาพบป้าพ่อโดดพ่อแม่บุญตาลาจะมาฟังสัพพุทธิเดี๋ยวปีนี้เดือนลานที่ลาผู้ปีลาข้างฟังกันจะได้ปากคิดมึงเด้อบึงยาเก่าสันหันหน้าฟ้าปนต้นถูกสันแดดกันเผาหัวอดต้นเด้ออดเสียวโตนะผู้แลนซ้ำปานมาพระกาไปหาขาเขียวขึ้นหมื่นคำนี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพ่อหนูพองว่าจางพองขอ จนตาสวดแม่นหมอรออดอดจนเบิดดีแล้วออกดื้อลุงออกจนเอ็ดปองแห้งจะได้ลุงข้าว่าบาดนี้สมใจจะมานอนไอ้ข้างยากข้างยากละขบักก่อนบ่ลำไม่บ่เข็นทุกทุกสิ่งใดว่าไปเมิดให้คุณฮีหรือแม่นทนทนแม่นทนทนว่าลำวันนี้ผู้ใดดีลาบ่แม่นเฮถึงสาธายาพอเอาละนอนนี่สิดีให้สำใดสิดีให้สำใด เอาละธรรมดาเกินห่านสูงลงหันต่ำขวมไกลไปบ่ได้ต้องไหวอ้อย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าเรียนหนังสือก็ต้องมีคู่เป็นนักมวยก็ต้องมีคู่เป็นหมอลองหมอลำก็ต้องมีคู่กีกับปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายความไกลไปบ่ได้กันผู้ใดความไกลเรียกแล้วว่าสีดังสีดีสีเจริญไปทางหน้าบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วมือสิบนิ้วของผมหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือจึงได้ยกไปเหนือเขาเท่าไว้เหนือเสียงคำโบราณเพิ่นว่าเจียมปีเต่าเจียมเจ้ายืนยาเป่าบึงโตเป็นคนผู้น้อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทูลมันจังแม่ละธรรมดาดอกพ่อลูกเต่าเหลือมคุณพ่อคุณแม่เพื่อนว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพื่อนว่ามันบ่ถูกเหตุหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกน้อแม่คนดีไปใส่กับมือตั้งแต่หมู่ยาเป้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกจะเป็นคนปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยนนำพอเพิ่นว่าก่อนำครูผู้ใดรู้ผู้นั้นได้เถิดทูลไว้จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั้นหูจักนี้ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่แม่นศิษย์ลืมครูบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทูลผู้สาย บ่คือคนบางคน เพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนไว้แต่เข้าบัดความเว้าเพิ่นอยู่ดาวส่วนตัวผมอภินันท์น้อยดาวเหนือบ่เป็นคนก้าวดาวดูถูกเสียหายสาธุหรือพ่อคู่สังวานน้อยดาวเหนือพ่อคู่จารุนน้อยดาวเหนือให้แนมน้ำสองทางน้อยเห็นแจ้งให้ เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแจ้งสว่างให้ผู้บานำทางเป็นแสงไฟเด้อสองแจ้งเด้อ ให้ลำลอง แม่นมวนดีให้ลำลองแม่นมวนลายดื้อคนฟังโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยน้อโอ้ย โอ้ยซ่อนมวนมวนหมอแคนเอ้ย เอาเอาดีๆหมอแคนเฮาเมื่อนี้ปะทะกับมวยไทยเมื่อนี้ หมอลำก็คล้ายๆกันละแม่กับมวยขึ้นเป็นยกเป็นยกคือกันแต่ว่าผิดแต่ว่าบ่โศกกันเสือๆห่างโจกกันแม่ เอาฮานี่ละตะหมอแคนเอ้ยหมอแคนเอ้ยล่ะครับหมอซ้ำนี่ล่ะครับหมอซ้ำนี่เอาละเนาะลุงเบาซ้ำนี่เอาละเนาะลุงลุงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนมันยืนล่ะข้าเดินไปนาข้าเดินไปนาก่อนมาต่อเดินไปนาก่อนมาต่อเอาละเนาะเอาละเนาะวันนี้ละพังบันบอลเดินพอวานแล้วย้อนละญาติเดินจอที่ดันดอนดงนาปานาโมพันสันบากนั้นดันเดินเขาน้ำมูเมาเขายันเรื่องพาคู่สาจารท่านน้ำมูเรือแวนเก่าเรียวบ่เที่ยวดันดงดันในนิทานกลางนั้นสะบแตกกลางสมุทรตั้งซื้อไหนไหลซุนดุงดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจินทะเลจินพันปิลจากนั้นเดินนั้นเดินนั้นเดินนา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 จากบ้านนังเสือเจนมันกำมุนไอไปไอวงจงฟัง เอาอันนี้ละพยงยังนานาโมอานคงสันดวงจากกูใจยันไปอาจารย์ลงตั้งหนังสือจมวังวังลงวังวังวังพาอันนุ่นสวบซ้ำปีเลยเกิงกลางพวกจากหันแม่นสร้างเกินฟังขนมาจังนั่นดื้อได้เป็นน้ำมูมูตูลมเก่ามูตูลมเก่าลมเก่ากุศลุสันเท่าคนมาเก่ายังข้าวนั้นเลี้ยวนั้นฟ้าซองแจงยังดันดงดันเมืองอันนั้นซื้อเมืองวิสันลีเจ้าเศรษฐีทำบุญทรงไพศาลสั่งถึงมองไปกะทะเลปางวางวางนั่นน่ะนั่นเด้อไปย่อพวกวก็ไปพอมูนามูว่าอีโกพันโทโยกยังโยพอหมูพันทังทุกลุงวังน้อยแม่นลงปืนว่าทะเลเป็นเวิงหัวใจเป็นเวิงว่าละว่าละบังตัดปังคุณสันรู้ใหญ่สารมูข้างยังสันจักทะเลสู่วัฏลังบ่อยาลมผ่านมาตัดคุณสันรู้เรือแม่นเรือละมาเรรมไปบ่บ่ทั้งสมกอแก้วกอกงกอกูวันนั่นน่ะนั่นเด้อนะโมโมโลใจสู่โมลมละกบมยานยาปริเลียนเลียนไหลไว้ไว้เปียงยังยังเดินเลียงไว้แก่แล้วประทำทางเลียงเลียงละผู้จังกำกว่าละลุนสอนยังวอนสุนทันละอยู่สอนลมสอนสอนสาบตาลาตีมาละคำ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 หัวปลุงกลางน้ำคุณสันรู้เรือแม่นลือขาวโลตามปอดปวงเล่นันเลี้ยวเฮละพองฟาดกงรางนองสองดูเต็มเป็นบ่อลูกคู่ได้มูนะโมสามกายาบเดินน้ำฉันการมาทั้งเจ้ามีก่อนใหม่ไม่เจ้าทั้งน้ำมูตูวายานแต่เอินก่อนก่อนแก่ว่าจะได้บาดนี้ได้โยกยางเดินไกลเห็นผ้าไปบ้านพัดป้าตานริมบ้านสาลาเรือลานหน่อยลานหน่อยท่าน้ำมูเจ้าต่อเห็นตายอดว่าผู้ใดพ่อนางเอา เอาหันนี่เบาสำนันเบาสำนันเอาละโนลุงจุงก่อนหลังละผู้ฟังมันเยินละคาเดินไปหนาก่อนมาต่อขั้นเดินไปหนาก่อนมาต่อเอาละโนหันนี่ลงไว้บ่เดินสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนตอนนั้น แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
เอายกแรกแหกหมานวังหันถือว่าหมอลำฝ่ายซ้ายล่ำไหวอ้อยอกคู่ไปแล้วเนาะแม่เนาะบัดทีนี้ลูกสาวลาถือว่าเป็นยกแรกเออกะสิไหวอ้อยอกคู่คือกันแต่นักมวยเพิ่นกะไหวอ้อยอกคู่ได้แม่บ่แม่นแต่หมอลำเอาเพราะฉะนั้นถือว่าเฮ็ดตามหีดกีดตามข้องสะก่อนกันแล้วกันค่ะ โอ ละนอ เอาละฮะนี่ขอกราบไปคุณพระขอเดชะบารมี คุณภาษีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุมจงมากุมมาบัง ให้มากัง มา เลือมหมอลำเมื่อ ไว้ โอละนอ นนนวลเอ ย สองมือยกใส่เก้ากุมกาบคาละวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อนี้มาลำลองฉลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมไหวไปหมดถูกกรรมคุณพาอรหันต์ให้มาปันลาวิชาแบ่งภูมิความรู้เมื่อนี้มาลำสู่สิงก่อนวาทา ให้มาสู่ผู้ขยะไล่ข้างห่างหนีผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้เธอกับเสียงแค้นแต่บ่น้ำจำได้ศิลาไม่ลำสาลีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีนาสาลือให้คนสาออกอือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเรียนเหลือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหามีหันการลำลองแอววิทจากงานนี้แล้วงานหน้ากายเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังให้คนฟังโยยกมาลำโพใส่ไปลำใสคนยองลือสะสมเสือให้คนลือแตกจนหาน้ำฝนเฮตามสิบแม่น้ำ สิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาลาทุกคนคู่บาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มากะมายามลำยามลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนหูเพิ่นอาจารย์พวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนานำจนแจ้งยามผู้ขาแสดงคอยคู่บาขานำมาอยู่ซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยหลงเอินแม่บากำคุณภาษีเลิศลำลาตนาไตสามให้มาเสียงก่อนลำมอนปานปืนน้ำยามีงามกัดเขาสามองใส่ปานแวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวกระนำปองซอยดึงให้ผู้ฟังสาบซึ่งย้ำก้าวก่อนทะแลงศีรษะแดงแนวไหนให้ก้าวจะจงตานปฏิพันธ์ความบ่หาไหลมากเกินน้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจงให้นักหนาเต็มทวีผู้ขาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคุณละพระภูมิอากรักษาเมืองบ้านจงมาบันดาลให้คนฟังสอดหัวให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้ววนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ไกลไกลอะไรห่างว่างป่าทั้งคุณทำคุณพาตลอดคู่บาพร้อมมาซ้อมมาเสียงลิงแนมสอดส่องตลอดพี่และน้องไก่ไก่คู่สุคนพวกพ่อตู้แม่สุนขอกราบไปหมดผู้ละที่มาในงานห่วมบุญในวันนี้ขอจงมีโยแนวปานมก่อนก้มกราบบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละก่อนกะยาเป่าเดือดร้อนฟังก่อนหูเสียทั้งพระสงฆ์องค์ชีมาสการขอน้อมขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันลดเป็นเอเลปนเข้าใส่กัน ใส่กันลดปนเข้าใส่กันนะ อ้าวอันนี้ถือว่ายกแรกแหกมานเด้อแม่เด้อไหวอ่อนย่อคู่ถือว่าเป็นหลักการธรรมดาเหตุตามเหตุกิจตามข้องตามคู่บาอาจารย์เพิ่นผ้าเหตุเนาะเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณคู่บาอาจารย์แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปใดก็เจริญไปใดบ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พ่วงพันเสียงเรไลคุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลาสุนิสาเสียงเรไลเมื่อนี้ผู้ข้าขอยกไว้เหนือเก้าเท่าเหนือหน้าผากสาธุต่อรองลงมากราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานคำขึ้นเมื่อนี้พร้อมไปด้วยบ่ว่าสิเป็นท่านผู้นำของเฮาผู้มาเปิดการเปิดงานหรือบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวผู้สาวและผู้บ่าวข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ให้เกียรติมานั่งฟังร้องฟังล่ำเมื่อนี้ถือว่ามาเมื่อนี้เออมากหน้าหลายตามีสุลุนบ่ว่าสิเป็นวัยรุ่นขอเสียงวัยรุ่นบ้านเฮาแน่ เป็นจังใดเจ้าว่าแต่ว่ารุ่นใดเนี่ยอันนี้พิจารณาเบิ่งเองเด้อแม่เด้อเออแต่ว่าวัยรุ่นนำกันเบิดสุขูสุคนพิเศษโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเฮาเมื่อนี้ถือว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเฮ็ดบุญเบิดเป็นแสนกะบ่ย่านเบิดเป็นล้านกะบ่กลัวเป็นหยังคือว่าจังสันเฮ็ดบุญเมื่อนี้เฮ็ดบุญกะบ่แล้วแม่จ้างหมอลำจ้างมวยมาให้พี่น้องได้เบิ่งเออขอเสียงปรบมือสวดสวดเป็นเกียรติให้เจ้าภาพเฮาแน่ค่ะ เอาเพราะฉะนั้นแล้วที่ว่ามามือนี้บอกกล้ารับรองห้องโตบอกกล้ารับรองห้องข้อดอกแม่จักสีดีจักสีหายจังใดให้ฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนบัดที่นี่หันมาทางหมอลำปลายซ้ายหมอลำอภินันท์หน่อยดาวเหนือสมซาสมลือเจ้าว่าเห็นแต่ใน ยูทูบล้อรอพะนะวะเห็นตัวแท้แห้งรอว่าสันเอออีแม่ว่าแห่งจักสิความจริงหรือบ่อันนั้นก็บ่ฮู้จักคือกัน
ความจริงมันก็ออกจากปากเจ้านี่ล่ะ
บ่แม่นอีแม่ว่าขอยบ่ได้ว่าดิเดี๋ยวนี้ เอออีแม่ก็เลยว่าเกี่ยวต่างแม่เนี่ยเด้อสุนิสาเอ้ยพะนะว่าเอาคันลูกจับนี่เขากับแม่จับเด้อแม่เด้อคันลูกจับมองนี่เขากับแม่จับคือเก่าหันละเออถือว่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องผู้บ่ได้อยู่ทั้งหันน้ำลูกบ่ได้จับน้ำพะนาเอาเกี่ยวจังน้อยหมอแก้วหน่อยเบ้อ เป็นจังไดเอี้ยอยากจับน้ำบ่ เออให้น้องบายแทนเด้อ <laughs> จักน้อยเด็กจักน้อยจังมาบายเอง <laughs> ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวย่อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยจะสลับกับก่อยฟังแล้วรอยหูมาพบพอยอดสู้สู้เพิ่นผัวเขาส่วนนางมัวเมาหลงแม่ละมึนยืนเสือเต็มที่เด้อข้าวนี่สตินางตั้งบ่เทียงมาเด้อพี่มาเด้อพี่มาเห็นสีกำเจียงอยากนิ่งสอนเบิ่งอดีพี่เจ้านี่พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่หรือสิตีว่าเกโลเกเลวะเลเหลวจะพอแก้วใบหมุนบ่อ่อนตามาดอมจอมใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงห่วมจอมใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงห่วมสิก็ดมรักไว้ใจกูผู้ดีปีลีแก้มเจ้าปีลีใส่แก้มมันปีลีอีหลีบ่หันไปให้พี่น้องเบิ่ง เออปีลีบ่ใหญ่ปีลีบ่ ปีลีแก้มเจ้าปีลีใส่คอยจับเบิ่งกันอ่ะมันปีลีอีหลีบ่ โอ้ปีลีอยู่แม่ปีลีแก้มเจ้าปีลี
เจ้าว่าให้ข่อยจับเจ้าบ้าง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้คอยล่ำให้คอยจับผู้เดียว บ่ได้ก่อนล่ำคอยปีลีแก้มเจ้าปีลีปีลีแก้มเจ้าปีลี สำนีเจ้าสิบ่แลเหลียวสิบ่ไม้กลมแก่แสนบ่แก้มอำทามหมอลำจะสิบ่อยากได้ หมอลำจะสิบ่อยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสลองใจหนูเกิดพ่อบัวบานเย็นเห็นใจน้องละบ้องมึนเอินใส่เห็นใจน้องละบ้องมึนเอินใส่สิพ่อเทียมแคบแต่บ่นอไอซ้ำนางบ่ดอกตางหอมดอกกันนี่กะดอกกุพาลำเดินได้กินชวนชมชื่นท่านกินกินได้ละคือกับติมลอนบอกนั่นเด้อบอกว่าจอดแล้วจอยเช้าบ้านบ่เห็นสาวนางนงสาวนางนงบ่แม่นว่าโอเล่นเล่น เล่นเล่นละขอฝากความมันอยู่มีดเอาให้ติดผู้อาภาละกอมกันเป็นก่อนไปนอนนำไอมีอลังของพี่ถึงเนื้อพี่ถึงเนื้อพี่ถึงสิมีหมื่นปืนสีน้ำขัวฝ่าฟันหากมีสิ่งกีดกันฟันต่อล้อโลดเอาให้จดละคะน้องจังสิยอมมันได้บ่สมใจมันและบ่หวังของมันง่ายสงครามเด้อสงครามเด้อสงครามญาติผู้ชายเอาให้คนซาตั้งซาแล้วจังสิหนี เจ้าสิตีคอยสิตามไปส่งเจ้าสิตีคอยสิตามไปส่ง ปลอดโปร่งลาบ้างไหมในอุราปลอดโปร่งลาบ้างไหมในอุราหรือว่าพันรยาของพี่จะเสียใจมีไปพันรยา แมนบอ หรือว่าพันรยาของพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหมหรือว่าพี่เสียใจเมื่อไปเห็นหน้าแฟนรักแท้รักเนี่ยใจจงรักแท้รักเนี่ยใจจงหากคุณพี่ตกลงฉันจะไปส่งเธอรับรักบ้างไหมจะไปส่งรับรักบ้างไหมจะไปส่งคิวกุ้งขอจงปราณีหากคุณพี่เห็นดีขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวแต่เล่าสับเนี่ยปีจังหวะบ้านแต่มาลงก่อนใส่กันใส่กันว่าลงก่อนใส่กัน เอาละยกแรกแหกมันพ่อหอมปากหอมคอสะกอนยาสะเฝ้าเออถือว่าธรรมดาหนุ่มและสาวดาวและเดือนมาพอกันไม่จังสี่เกี่ยวฝากตอนอีแม่ผู้มาฟังลองฟังลำเออเกี่ยวหลายบ่ได้ดอกแม่เดี๋ยวมันสิได้ไปคืนห่านมวยกันเกี่ยวหลายไปก้อนนี่เออหมอลำไฟซ้ายมันแหงจุกหน้าจุกหลังอยู่มื่อนี่แหงห่อนแหงเอาแล้วมาไก่ข่อยเด้อเอาเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าบัดนี้หาหมองอวยหมองลงสะก่อนหมอแค้นบัดนี้ เอาหานี่จบบทบัลลำพันเพ็ญอ่อยบ่สิอ่อยความจุสิพาไอเดินดงนั่นดวนภายกายดันคนเดียวดันดวนภายกายดันคนเดียวกูบ่มีพอสละวางอายามเดินใหญ่ขันโยยางเก่าก้อยพระก่อฟ้อนแอนแคนแห่งจานอาหารเข้าใส่กันกดกาวทวงในเราดอนแขนกุโตกสนันเลี้ยงเสียงกองกันโกกายยังแถวไปในเรานกใส่ทวงตัวเก่านำโกนเจ้ากอมสู่ยินมวนอละซ้อนสาเลกามันวันอ้อยเมียมันห้องกันหงหางดีวินบุงหอห้องหำเจอขาหนึ่งสู่อยู่หลังแล้วจึงตั้งหยุดอยู่ฟังเสียงสำเนียงฝูงนกบนมนุษย์ใจชื่นฉันยืนจ้องมองดูนก ฉันยืนจ้องมองดูนกกันฝูงวิหกมันบินช้าชายสาลิกามันบินเรียงได้สาลิกามันบินเรียงได้ทำให้ฉันไม่ไหวละเป็นหัวหน้าเธอเอาละเด้อข้าวนี่บ่มีไปไกลหมู่บ่มีผู้ปากเราเป็นของเพื่อนหาบแถวทินนี่มีหมูสัสะบ่อาจคละนานับมากไม่หลายรุ่นลิงทนทจานีโอยฮะโกลิงทนทจานีโอยฮะโกเฮ้อละตั้งนางภาคสู้สานีให้แอวอนวอนวอนห้องวอนวอนห้องชะนีหำหาผู้อาสังหัวมันตีละบาปกำนำคนมาตาจนมาขาลาปนาผัวตายจมบาปแต่พุ่นข้าวกี่แม่ชะนีเกิดชาตินี้ทนทุกข์ทรมานนี่จังแค้นย่อยให้ห่างก็ไปนอป่า โมราของจันทโคโร โมราของจันทโคโรพัดเปิดพระอบพบนางโมราวาสนาได้เป็นคู่ของจะพานวลน้องข้ามแดนพนาหิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์ หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์สละเลือดกยาให้น้องรับประทานพบจนโมราก็ผูกรัก พบจนโมราก็ผูกรักได้สมัครกับพวกจนลาโมรานี่โมราใจชั่ว โมรานี่โมราใจชั่วฉันนายข้าผัวก็พระนางโมรา ชาตินี้ละเป็นบาปหนักหนาชาตินี้ละเป็นบาปหนักหนาจะสาบโมราให้เป็นชะนีหวยหวนลันจนโซกีหวยหวนลันจนโซกีได้ยินเสียงชะนีเด็กนางโบรานานาไม่นานาไม่ไพ่สนแสนอย่างสาพสันสอดอยู่ในมุงแก้วไก่แหนงไก่แหนงในมุงแก้วไก่แหนงสีนานวลแคนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา เออผู้ใดตกมือให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่สองวัดสิมาเด้อแม่เด้อ รางวัลที่หนึ่งก็ให้ลูกซาเออแม่เอารางวัลที่สองมันเมียมันลามันลำ